แบบเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนงลักษณ์ เชื้อสาวถี ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสิริรัตนาธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา กรุงเทพมหานคร เขตสอง ชื่อผลงาน การพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา โดยใช้การจัดการเรียนรู้ เค ดับเบิลยู ดี แอล ด้วยแบบฝึกทักษะ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ที่มาและความสำคัญ จากการสอนที่ผ่านมา วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาพื้นฐานที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาความคิดและการแก้ปัญหา โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการออมเงิน การลงทุน หรือการกู้ยืมเงิน นักเรียนจำนวนมากยังคงพบปัญหาในการเรียนรู้ ความรู้ความเข้าใจพื้นฐานที่ไม่เพียงพอ การเชื่อมโยงความรู้กับสถานการณ์จริง ปัญหาด้านการคิดวิเคราะห์และการแก้โจทย์ปัญหา ขาดการมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน ส่งผลกระทบต่อทักษะการคิดวิเคราะห์และการนำไปใช้ในชีวิตจริง ดังนั้นดิฉันจึงใช้เทคนิคการสอนแบบ เค ดับเบิลยู ดี แอล เป็นการช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เรื่อง ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน สอง เพื่อพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ และการเชื่อมโยงความรู้ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า มีคะแนนทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนผ่านเกณฑ์ ร้อยละเจ็ดสิบ ของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบ ของจำนวนผู้เรียนทั้งหมด เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการเรียนรู้ เค ดับเบิลยู ดี แอล ด้วยแบบฝึกทักษะ เรื่อง ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีมากขึ้น กระบวนการทำงานโดยใช้รูปแบบการสอน เค ดับเบิลยู ดี แอล หนึ่ง ขั้นตอนวางแผน วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษา และตัวชี้วัด ออกแบบสื่อการเรียนรู้เรื่องดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน ออกแบบวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ เค ดับเบิลยู ดี แอล สอง ขั้นตอนลงมือปฏิบัติ ทบทวนความรู้เดิมและสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เช่น การทำแบบฝึกหัดและการอภิปราย ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนการคำนวณจริงผ่านโจทย์สถานการณ์ สาม ขั้นตอนตรวจสอบผลลัพธ์ ประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านแบบฝึกทักษะและข้อสอบ ให้ผู้เรียนสะท้อนความเข้าใจและสิ่งที่ได้เรียนรู้ วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่พบในการเรียนรู้ สี่ ขั้นตอนปรับปรุงและพัฒนา ปรับปรุงวิธีการสอนตามผลการประเมินของนักเรียน พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับระดับความเข้าใจของนักเรียน ส่งเสริมการใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู ดี แอล อย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลการดำเนินการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนของนักเรียนสูงขึ้น โดยผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนนักเรียนทั้งหมด